สวัสดีค่ะ วันนี้ System จะพามารู้จักกับบทที่ แปด ชื่อเรื่องตอนนี้กี่โมงนะคะ อยากดูอะไรคะ หนูเดี๋ยวหนูจะให้หนูจะสุ่มนะคะ คือดูนาฬิกาค่ะ ดูนาฬิกานะคะ ก็คือเราต้องดูกันดีๆนะ อันนี้มาเลขห้านะคะ เพราะยังไม่เกิน นี่มาเลขหกก็คือ สามสิบ นาที ยังไม่ถึงเลขหกก็คือเลขห้า ใครอยากรู้ภาษาจีน คอมเมนต์ใน YouTube System ได้เลยนะคะ แต่ว่านี้เราจะเฉลยนะ เราจะให้ทุกคนเดา สิบวิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วนะคะ ใครอยากให้เฉลย เดี๋ยวจะเฉลยให้ดูนะคะ แต่เดี๋ยว System จะเขียนให้ดูเลยนะคะ ก็คือคำตอบก็คืออู้เตียนไปนะคะ นี่นะคะคำตอบนี้นะคะ อยากรู้อะไรคะ คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ หรือเพลงหรือว่าคำพูดคะ ถ้าใครอยากฟังเพลงเยอะ ก็เดี๋ยวจะพูดบทเพลงให้เลยนะคะ
ค่ะ ฟังเพลงนะคะ
เพลงนะคะ Sure Are you sure มาฝึกพูดเพลงจีนกัน มาร้องเพลงจีนกันเถอะ
โอเค ตอนนี้เรามาฟังเพลงนะคะ เพลง
เพลงตอนนี้กี่โมง
อ่า
ตอน在几点？现在几点？七点半，五点半。上早起床唱歌，早上起床唱歌，七点半，七点半。现在几点？现在几点？五点半，五点半。上早时间唱歌，早上七点唱歌，七点半，七点半。
现在几点？现在几点？五点半。五点半。上早时间上课，早上时间上课，七点半，七点半。ต่อไปเพลงไทยนะคะ ตอนนี้กี่โมง ตอนนี้กี่โมงตีห้าครึ่งตีห้าครึ่ง ตอนเช้าเข้าเรียนกี่โมง ตอนเช้าเข้าเรียนกี่โมง เจ็ดโมงครึ่ง เจ็ดโมงครึ่ง นี้กี่โมง ตอนนี้กี่โมง ตีห้าครึ่ง ตีห้าครึ่ง ตอนเช้าเข้าเรียนกี่โมง ตอนเช้าเข้าเรียนกี่โมง เจ็ดโมงครึ่ง เจ็ดโมงครึ่ง ต่อไปนะคะ จะมาฝึกพูดนะคะ ก็คือ sure e sure มาฝึกพูดกันเถอะ เตียนนะคะ ก็แปลว่าโมงค่ะ เตียน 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 อันนี้คือเสียงหนึ่งเสียงสองเสียงสามนะคะ มันมีเสียงสามอยู่ข้างบนเห็นไหมคะแบบนี้ ก็แปลว่า เตียน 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 ก็คือคำตอบก็คือเตียนนะคะ อยากรู้บ้างว่ากี่โมงก็คือ กี่โมงเนี่ย อยากรู้ว่าอะไร แปลว่าอะไรนะคะ ก็คือโมงค่ะ ส่วนจีเตียน จีจีจี จีจีจี ก็คือเสียงสามใช่ไหมคะ เราต้องเปลี่ยนจากสามสามข้างหน้าอันนี้ก็คือต้องเป็นสองสามแทนนะคะ คือกฎของมันค่ะเป็นจีจีจีเตียน จีเตียนแปลว่ากี่โมง ส่วนอันนี้จีเตียนเลอเลอแปลว่าแล้ว จีเตียนเลอ อันนี้ก็เป็นสองสามใช่ไหมก็เป็นจีใช่ไหมคะ จีเตียนเลอก็แปลว่า ตอนนี้กี่โมงแล้ว ส่วนอันนี้ก็คือ现在几点了现在几点了ก็แปลว่าตอนนี้กี่โมงแล้วนะคะ ก็หมายความว่าตัวนี้กี่โมงแล้วเราสามารถใช้ถามได้นะคะ อันนี้เป็นประโยคสำคัญที่เราจะได้ใช้ ตรงนี้แค่เราให้รู้ว่ามันค่อย ๆ เป็นประโยคยังไง แต่ตรงนี้เราต้องสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ถ้าอยากรู้อะไรในเพิ่มเติมในนี้ หรืออยากให้ System สอนอะไร สามารถมาคอมเมนต์ใน YouTube Little System ได้เพิ่มเติมหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ บ๊ายบาย